นี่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 
โอ้ยกระเทียมไม่หุงเห็นกระเทียมมันเห็นขุมทรัพย์อ่ะโอ้ยอร่อยใช้โป๊เข้ากับผัดผักบุ้งผักบุ้งแรงบันดาลใจในการทำวันนี้คืออะไร item ที่บิวชอบมากนะคะใครที่ไปเขาใหญ่ก็ไปอุดหนุนได้
ทำไมผมเป็นงี้วะวันนี้
เขาประโยคคือเขาเป็นคนไม่
I listen only one I listen ชนิน only one
I listen to only ธนิน
ไว้เรียงอย่างนี้
You haven't care care นี่กูจบปริญญาตรีปริญญาตรีเลย
เช้านี้
แม่ทำอะไร ให้เรากิน ต้นต้นต้น
ทำอะไรกันมาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
ฮะ สวัสดีค่ะเช้านี้แม่ทำอะไรกับคนขาเป๋หนึ่งคน หุยวันนี้เราใส่เสื้อสีน้ำเงินหมดเลย
เฮ้ยเหมือนกันหมดเลยไม่ได้นัดนะนี่
เพราะว่าตารางสีเดียวกันตารางสีมงคลสีเดียวกัน
เดี๋ยวรอทำใบแล้วก็ไปได้ละ
ไปไหน
อ่ะอ่านคลิปอยู่พูดอะไรก็พูดไปเนาะเก็บของคนดู
เอาพี่ออกไปด้วยเหรอ
มึงออกจากรายการไปแล้วใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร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 พี่ยังอยู่หลังรถ
มึงก็ยังจะเอาเนาะ
จะย้ายของ
หุย ไม่ใช่เป็นแฟนคลับนะแต่จองมาแล้วแต่จองมาแล้ว นี่นะคะเช้านี้ธีมข้าวต้มกุ๊ยอันนี้เป็นไชโป๊อันนี้เป็นถั่วชอบกินข้าวต้มกับถั่วที่ส่งคั่วมากเลยแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยำอะไรเดี๋ยวรอแม่มา
ทุกคนคะเราอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคะเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบากของพวกเรานะคะเพราะว่า เดี๋ยวคนถามถึงพ่อเราเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่องนี้นะคะจะพาไปหาพ่อเราว่าแบบพ่อเราอยู่ไหน
เป็นไร
โว้
เช้านี้
เฮ้ยต้องกินตะเกียบนะ
แม่ทำอู
แม่ เป็นกุยวันนี้เป็นกุย
วิวมา
เราจะไปกินกุยกับอาแปะเรา
ถ่ายหน้าปกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้กล่องนี้คืออะไร
ถ่ายหน้าปกก่อน
ไม่เอาไปถ่ายหน้าปกก่อนก็ไม่เอาไปเนี่ยต่อไปนี้จะไม่ฟังอะไรโบแล้วจบปิดนี่ก่อนดิไม่เอาไป
เออมันต้องวางอย่างนี้
คนตัดคะรายการผ่าครึ่งอย่างนี้ผ่าครึ่งอย่างนี้เหมือนทำข้อสอบอะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน
ถ่ายหน้าปกก่อนจ้าถ่ายหน้าปก เจ๊อดใจไม่ไหว
อุ้ยทอง
ทองรองไม่ใช่ตดทองรองไม่ใช่ตดนะทองรอง
เฮ้ยมันเดจาวูกับอาทิตย์ที่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กรอบมากเลยกระเทียมไม่ไปอ้าปากเลย แล้วกินกับตะเกียบนะ
เขาบอกว่าเขาไปขอขอพรที่เขาพระไทยเขากลับมาได้ไง
จริงเหรอ
จะกลับไปแก้
ไม่รู้ว่าสวดชินบัญชรหรือว่า
สงกรานต์รวมรวมโบ
หรือว่าไปนู่นแต่ก็รวมๆกัน
เราก็เป็นให้การกระทำเราด้วย
การกระทำด้วย
เมื่อคืนนอนอยู่สะดุ้งลืมสวดมนต์ลืมสวดมนต์
เจ๊ไม่เชื่อหรอกเรื่องศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์มันมันก็คือการสวดมนต์ปะมันอยู่ใกล้การกระทำแล้วปะโบอืมก็ใช่ปะมะ
จริงๆไม่ต้องสวดก็ได้สวดมนต์นะอยู่ที่ใจเราถ้าเราสวดมนต์ไม่ทำงานอ่ะ
อยู่ที่มึงอยู่ที่มึง
อยากจะว่าได้
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเช้านี้ที่เชียงเม้งนะเราติดตามเป็นการแนะนำพ่อของเราให้เพื่อนๆรู้จักสักพักสมมติถ้ากินข้าวอยู่แล้วแปะหมาโผล่มาข้างหลัง
เพราะแปะชอบ
ก็จะขอเบอร์ขอลายเซ็น
พ่อเราเป็นณเดชน์เหรอ
พ่อเราหล่อนะ
ไม่งั้นแม่เราไม่ชอบ
ไม่เออ
หล่อเหมือนกันแหละ
แล้วแปะกับแฟนใหม่คนไหนหล่อกัน
ชอบหาเรื่อง
ผัดผักบุ้งกับไชโป๊อร่อยมาก
โอ้โหเข้ากันมาก
มาทำเองเหรอ
ทำเองหมดเลย
แรงบันดาลใจในการทำวันนี้คืออะไร
ตื่นเช้ามาต้องกินข้าวกับมากง
แต่เวลาโบกินโบชอบกินใบมันอะมันนิ่ม
ใช่มาก็เลยรู้ใจเอาไปมาเยอะๆ
อื
โต๊ะไอ้ก้านมากัดทิ้งไปเยอะแล้วนะ
ม ใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยว
เอ๊ะ
ให้โบนัสหน่อย สมมติถ้าวันหนึ่งแกขี้เกียจทำงานแล้วโบเลี้ยงแกได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้โบ
อืมมึงคิดปะ
โบไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ แต่ก่อนผมไม่ชอบกินเลยนะข้าวต้มอ่ะ
คือบูเลิฟกระเทียมมากมา
อืมมาทำใส่เยอะนะกินให้หมดนี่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 
อืมโบเห็นกระเทียมไม่หุงเห็นกระเทียมมันเห็นขุมทรัพย์อะ
โอ้เจ๊มันชอบมากเลยนะ
หนูชอบกินผัดผักบุ้งกับไชโป๊มากเลยมันแบบเค็มๆหวานๆดีอะ
โอ้ยอร่อยไชโป๊เข้ากับผัดผักบุ้งผักบุ้งอืม
ผักบุ้ง
อืมโซโซ่หัวเอ็ม
เป็นอะไรไม่รู้บิวเป็นแบบคนที่แบบว่าคำสุดท้ายต้องอร่อยที่สุดต้องเอาทุกอย่างมากองกองกองที่ผักบุ้งให้มันที่อร่อยที่สุด
ถ้าถ้าไม่อร่อยที่สุดก็จะไม่หยุดกินอืมนะทำได้ไงวะบูหยุดไม่ได้เนี่ยเพราะมันอร่อยทุกคำเลยอืมหยุดไม่ได้มะ
อืม กินเลยมาจะได้ภูมิใจว่าทำแล้วไม่กินหมด
อืม
โบไม่ไหวแล้วอะ
เนี่ยเพื่อนบอกว่าถ้ามาอยู่บ้านนี้เนี่ยอ้วนแน่เลย
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนถามบิวว่าบิวผอมได้ไง
ก็บิวมันคนไม่อ้วนไง
อ้วนบิวเคยอ้วนบิวเคยหนักหกสิบบิวเคยกินยาลดน้ำหนักแล้วมันเด้ง
แต่ก่อนบิวกินหมูกินไก่ไง
เดี๋ยวนี้บิวไม่กินแล้วไง
อ่ะ
มาแล้ว
การเงินดีหรือไม่ดีคะ
อันนี้คือ item ที่บิวชอบมากนะคะใครที่ไปเขาใหญ่ก็ไปอุดหนุนได้
ใช้โป๊ะผัดไข่ผักบุ้งจังหวะโหยำปลาสลิด
ต้มอร่อยมากเลย
นี่จะบอกว่าใครที่ไปเขาใหญ่นะคะอันนี้ต้อง
ชามอยู่ในข้าว
ขอขอบคุณคุณแม่คุณอนินด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็น
ข้าวอยู่ในหม้อนะถ้าจะไม่กินข้าวต้ม
คุณแม่
ต้องบอกเขาก่อน
ต้องหิวข้าวมาต้องบอกเขาก่อน
เหมือนแบบมันมีเสียงแทรกตลอดเวลาเลยมะ
มาต้องดูแลตรงนี้
คือบ้านเราอ่ะ
เพราะว่าพี่อนินเป็น
มีแต่คนพูดไม่ค่อยมีคนฟังหรอก
เป็นคนรู้จัก
อันนี้เป็นน้ำข้าวโพดนะคะเขาใหญ่แต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราจะมาเสี่ยงดวงกันเพราะว่าหมดอายุเมื่อวานหมดอายุเมื่อวาน
ที่แล้ว
อะไรแยะ
ฮะเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
อย่าเยะ
เอ้ยใส่เสื้อเหมือนกันด้วยอ่ะงั้นหลบไปพี่ยังกินข้าว
อย่าเยะ อย่าเยะ
เราจะมาลุ้นนะคะ
ไป
ขอมือหน่อย
ว่า น้ำข้าวโพดอันนี้ที่หมดอายุเมื่อวานจะสามารถดื่มได้ไหม
ไม่ขอมือหน่อย ไม่มีตังค่ะ
นั่งเลยแม่
กินได้ทำไมกินได้อ่ะ
มันอยู่ในตู้เย็นไง
ใช่
บอกเลยว่าบิวชอบน้ำข้าวโพดมากมันหอมมากข้าวโพดที่เนี่ยมันหอมอ่ะ
ใช่
อันนี้ทำไมผมเป็นไงวะวันนี้
แล้วมันมีเนื้อข้าวโพดอยู่ในนี้ด้วย
ไม่มีช้อนแล้วเหรอ
เขาใช้กระเกียบกินกันวันนี้
กระเกียบ
มันมีเนื้อข้าวโพดอยู่ในนี้ด้วยนะอร่อยมาก มันละมุนมากเลยค่ะอันนี้ยี่ห้ออะไรคะเนี่ยไปซื้อ
โบเคยกินปะ
ได้ที่ Line Sweet and Green นะคะ
Sweet and Green
เขาใหญ่เหรอ
No, I don't like I don't like water corn.
ฮะ
คอนมิ้ว
Water corn คือน้ำข้าวโพดไง
ไม่โบพี่นินรู้สึกว่าโบอะ
อร่อยอ่ะ
เวลาพูดภาษาอังกฤษกับพี่นินอะโบพูดเยอะกว่าพูดกับอาจารย์อีกนะ
อะไรเหรอ
บอกว่าอย่าล้อโบ
อ๋อ มันชอบพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยกับคุณครู
โดนยิงเลยอะ
เดินผ่าน
คือจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้น้องเราน่ารักมากนะคะน้องสาวของเราคือ
ไม่มันเป็นเรื่องดีที่เราเรียนภาษาอังกฤษ
เรียนภาษาอังกฤษ
คิดว่า FaceTime กับเพื่อนคือเราได้ยินว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเหมือนกันเลยโบคุยกับใครอะเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้วบางวันอะได้ยินว่าอะไรปะ
คือ my sister แบบเออใช่ปะ you you เคย you เคยดูใช่ปะ
อย่าหยิก
มันเหมือนคุยกับเพื่อนแบบว่าจริงๆใช่
ไม่อะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหรือเปล่าโบเพราะว่า
ก็มันพูดไม่ได้อะไม่แต่ว่า
เวลา เวลาคำคำที่เรานึกออกเราก็จะพูดออกมาเลยส่วน
เออดิ
ส่วนคำที่เรานึกไม่ออกอะครูเขาก็พยายามแก้
ใช่
มันจะเป็นคนพูดก่อนแล้วเดี๋ยวผิดถูกอะว่ากันแต่ไม่ฟังนะมันเป็นคนไม่ค่อยฟัง
ไม่ฟัง
แต่ว่าถ้าสอนเงี้ยมันจะพูดเลยอะ
Stop your mouth if you don't want me to hit you.
ชัด
ถ้าถ้าสมมติ ว่า
Shut shut your mouth.
ถ้า
I will send this message for everybody. Uh, everybody, if you want to speak English, you have to speak. You speak a lot.
อืม
You don't care anything. You don't care people.
You don't have to care.
You don't have to care anymore animal.
Have to care
ฮะ Animal นี่คืออะไรว่าเพื่อนๆอะ
ไม่เนี่ยพวก
Animal don't have good voice for you.
ก็พูดก่อนจะได้รู้ว่าผิดหรือเปล่าไง
อ่ะลองลองเมื่อกี้ถ้าเกิดบอกว่าฉันเกลียดคุณต้องพูดว่าอะไร
I hate you.
เราไม่จำเป็น
เนี่ยอย่างเงี้ยคือคือเก่งมากนะฟังอย่างเงี้ย
เราไม่จำเป็นต้องแคร์
You haven't care care.
You don't need to care.
You don't need to care.
แคร์เฉยๆได้
เนี่ยมันจะมีแบบ people like this อะ like like this sister อะ she bully me always all the time.
When I speak English
เห็นว่าพูดดีบิวเป็นคนฝึกให้มันพูดเออเออ
เอ้ย พูดได้เป็นประโยคยาวเลยอะ
อ่ะเกลียดมึงเกลียดกูอีกดิเอาดิ I hate she เอาดิ look like animal เอาดิ
She deserve to
เฮ้ย คำศัพท์มันมาหมดเลยนะ
มันมาหมด
She deserve to be animal. I'm hurt
เฮ้ย
because she hit me.
เอ้ย
พูดได้หมดเลยว่ะ
มันต้องอย่างนี้
ต้องบอกก่อน ว่า
I didn't say with you.
ว่าไม่ได้ล้อมันแต่เรารู้เรียนรู้วิธีที่จะอยู่กับมันได้
ใช่ ไม่แล้ว
มันเป็นคนอย่างนี้ทุกคนเคยเป็นป่ะว่าแบบเหมือนสมมติอะไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้สมมติว่าทุกคนสองบวกสองมันคิดอย่างนี้นะคะไอโบจะเป็นคนที่แบบว่า
ไม่อย่างนี้มันต้อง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 อย่างนี้
I speak with teacher you อะไม่ได้อยู่ตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมถ้านึกไม่ออกก็จะพูดอย่างนี้
แต่ยูไม่ได้อยู่ตอนที่ I can speak with teacher เออไม่ได้อยู่ตอนนั้นพูดอะไร
อ่ะลอง ลองลองคิดดีๆคิดอ่ะอันอันนี้ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนนะโบ
Yeah, don't touch me.
อ่ะเปลี่ยนถ้าเกิดปกติเราไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะแบบว่าอะไรนะ
เวลาอยู่กับ teacher อะเห็นแต่ตอนที่พูดไม่ได้
ลองเปลี่ยนเมื่อกี้พูดภาษาอังกฤษยาวๆปุ๊บพอคำที่ไม่ได้ปุ๊บเราพูดภาษาไทยเลยถูกป่ะ
ใช่
ลองหยุดแล้วคิดเป็นภาษาอังกฤษ
แต่ว่าตอนเนี้ยนับ
อ๋อคือตลอดเวลาที่
Oh, it hurt. Why you touch like this? Like touch this?
ไปมาทัดเฮีย นะนึกเป็นภาษาอังกฤษจะจะนึกผิดเยอะๆก่อน
เอ้ยนี่ไง
Uh, I I have to say thank you for uh some fan club me.
Some of my fan club.
Yeah, some of my fan club. Yeah, thank you ธนินธนิน you are my husband, my husband.
เลยกูอ้วกเลย
ไม่ต้องบอกก่อนนะบิวก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรมากมายทุกคนแบบไม่เก่งเลยแบบว่าแต่บิวอะฟังโบรู้เปล่าทริคคือการฟังนะเว้ยฟังให้ออกจับให้ถูก
Okay, water. Hi, water.
พูดเร็วไงก็ผิดเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาพูดภาษาอังกฤษอะพ่อแม่เราเป็นคนไทยอะ
โบรู้
ไม่โบรู้ป่ะว่าถ้าเกิดว่าโบไม่นึกอ่ะสุดท้ายโบก็จะพูดไทยต่อไปเรื่อยๆเว้ย
อืมต้องคิดก่อนนึก
มันต้องมันต้องนึก
โอเคโบเข้าใจละ I get it.
เออ ครูเขาดูเช้านี้ปะ
Yeah.
อ้าว
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Teacher, hi.
This is my sister and uh and her husband.
So bad, bad guy. Hi, teacher.
นี่นี่นี่เวลาเวลาโบพูดอะโบจะชอบนึกเป็นภาษาไทยใช่ไหม
โบลองจับเป็นประโยคดีว่ามันต้องมีประธานมี
Yeah.
โอเคเอาเอาประโยคง่ายๆก่อนไหม
กริยาแล้วมีแล้วมีกรรมสมมติว่าเมื่อกี้
Okay.
so bad guy อย่างเงี้ยมันคือเหมือนพูดว่าแบบคนไม่ดีสมมติจะพูดว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะพูดไง
จะขอโทษโบที่ผ่านมาทั้งหมดจะเข้าใจแล้วว่าเวลาโบคิดโบเป็นยังไงเข้าใจแล้วเวลามันคิดคือมันหายไปเลยอะ
เขาไงประธานก็คือเขากริยาก็คือเป็น
คือมันหายไปเลยอะ
adjective ก็คือคนไม่ดีไงเขาเป็นคน
ใครอยากให้พี่นินทำ อี พี สอนภาษาอังกฤษบ้างยกมือขึ้น
You are second teacher นะ
อืม
because you แบบว่า
นะนะ
you แบบว่า teach
ก็เลิกพูดคำว่าแบบว่าดิ
ลอง
you you teach me good.
เห็นไหมพูดได้ภาษา
I understand I understand about you teach me.
อังกฤษแล้ว
I understand about your teaching.
I understand about your teaching.
อืม
Okay, good.
เขาเป็นคนไม่ดี
อ่ะกูก็ได้จะได้พูดได้
เธอเป็นคนไม่ดี
She
เป็นอยู่คือ
อี
isn't isn't.
เอ้าโอเค
อ๋อไม่ดีเออ
อ่า
isn't แปลว่าไม่เป็น
เขาประโยคคือเขาเป็นคนไม่
Stop.
I listen only one. I listen Tanin only one.
I listen to only Tanin.
ไว้เรียงนี้
ถ้าพูดภาษาไทยไม่ได้ยินเหรอ
Stop Stop.
เหรอ
ก็ listen to ธนินคนเดียวก็ only ธนิน
นี่กูจบปริญญาตรีปริญญาตรีเลย
กูอายอยู่นะมานั่งอย่างงี้
เหมือนว่าเราอยู่ปหนึ่งอะ
กูอายอยู่นะ
ไอเด็กปหนึ่งอยู่นะ
ขอถ้าใครดูอยู่ก็คือไม่ได้เรียนนะตอนที่เขาให้เรียนไม่ยอมเรียนหนีอย่ามีชะตากรรมเดียวกัน
เด็ก เด็กกิจกรรมก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่เด็กกิจกรรมไม่ใช่เด็กกิจกรรมทุกคนที่เป็นแบบโบ
กิจกรรมนอกเรียนไงโดดเรียน
โดดเรียนอะไรเป็นงี้ไม่ค่อยเรียน
ต่อไปนี้
You don't marry with with she with her with her.
Why?
ไม่มันมันเหมือนเราพูดไปก่อนเดี๋ยวถูกเองแกว่งแกว่งไปเดี๋ยวถูกเอง
ทุกคนมาจบปริญญาตรีแล้วนะอย่ายุ่งกับโบโบเป็นอย่างเงี้ยแหละ
วันนั้นอะ
ลองปรับดิไอ้พวกคำสร้อยพวกแบบแบบหรืออะ
แบบ you know แบบ why อะ เนี่ย
แล้วแบบคืออะไร
หรือนะ
มันไม่ต้องพูดออกมาเลยมันเอิ่มก็ได้
อืม
เออ
เออ
ใช่มันจะดูเป็น
Stop.
มันจะดูเป็นภาษาอังกฤษ
She is um she is
อ๋อ
แต่โบจะแบบว่า
she's not good.
แบบอะนะอย่างเงี้ยต้อง ตัดทิ้ง
She she is not good,
อืม
but uh I don't know why I born with she.
อืม
Why my mother have she
ฟิว
Have her.
Why my mother have her and why
She ถ้าเกิดว่าเป็นกรรมเนี่ยต้องใช้ว่า her.
อ๋อหรือเราสามารถเรียนจากเพลงภาษาอังกฤษได้เนาะหรือว่าดู
ใช่อันนี้ is so easy to learn นะ
It's easy to learn. If you want to learn English first, you have to listen to music and
Netflix.
อืม
เฮ้ย
เห็นปะ
good
I have good accent.
คือคนไทยอ่ะติดพูดเสียงขึ้นสูงตอนท้าย watch Netflix watch ที วี
Netflix.
คือจริงๆภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่มีวรรณยุกต์นะ
แล้วถ้าสมมติเป็นคำถามอะก็ต้องขึ้นสูง
ใช่ครับ
คำถามมันอาจจะต้องขึ้นสูงแต่ว่าก็แล้วแต่สำเนียง
ไม่ แต่ว่าไม่มีวรรณยุกต์อะไรอย่างงี้ถูกไหม
อืม
What do you want to eat?
สมมุติ อ่ะใช่ก็สมมติอเมริกันมันก็ what do you wanna eat แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นอังกฤษอย่างเงี้ย what do you wanna eat มัน ไม่เหมือน
How old are you?
เออถูกนี่
สูงขนาดนั้นเลยไง
แต่ว่าหมายถึงประโยคบอกเล่าดิประโยคบอกเล่าว่าถ้าเราไปขึ้นเสียงสูงอ่ะมันจะตลก
อ่า อ๋อ
มันจะเหมือนเราพูดเหนือ
ขอเป็นตัวแทนนะคะ ก็บอกเสียงนะคะสำหรับคนที่ไม่เก่งอังกฤษนะคะ อย่าอายนะคะ อย่าอายแล้วก็คนที่
และเดี๋ยวทุกคนจะเห็นการพัฒนาของโบ
แล้ว teacher ที่ดูอยู่นะคะ อย่าท้อนะ
วันวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะสามารถพูดอะไรายการเช้านี้เป็นภาษาอังกฤษคู่กันได้
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ่า
คนที่ไม่เป็นก็หัดพูดนะคะ ส่วนคนที่พูดเป็นแล้วก็อย่าเหยียดนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยเราต้องช่วยกันดิ
เพราะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนที่เรียนจะไม่อยากพูดนะคะ
เหมือนกับเวลาเราเห็นฝรั่งเขาพูดภาษาไทยอ่ะ
ไม่ มันน่ารักดี
เราดูเขาน่ารักไงเราช่วยสอนเราช่วย
แต่คน
เฮ้ยพูดได้เอ้ยเอาอะไรยูเอาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันน่ารักไง
แต่บางคนที่แบบเคยเจออ่ะ พอเห็นเราพูดไม่ได้ก็จะแบบเอาพูดไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเรา
บิวแค่รู้สึกว่าคนเราเติบโตมาไม่เหมือนกันเนาะพื้นฐานชีวิตหรือว่าต้นทุนเขาเรียกว่าต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ แต่อย่าอายที่จะเริ่มนะ
แต่สิ่งที่พวกเรามีก็คือเราต้องพยายามเนาะ
ทำไมในห้องทำไมทุกคนไม่ได้เกรดสี่ทำไมมีคนได้เกรดสี่เกรดสามเกรดสองเกรดศูนย์หรือว่าติด
ห้ามผู้ชายดู
ติด F อย่างเงี้ย
อืม
ห้ามผู้ชายดูนะคลิปเนี้ย
อืม
ทำไม
มีผู้ชายมาจีบ
ไม่ไม่พูดเลยแจ้
ก็
She is not good.
ยายทั้ง
เฮ้ยพูดได้แล้ว
พูดได้เวลาอยากด่า
จะแข่งพูดกับหลาน
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอนะคะไปก่อนแล้วนะคะทุกคนก็อยากฝากทุกคนว่าจริงๆอ่ะทุกวันคือการเรียนรู้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียนรู้ทุกอย่างเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการทำงานนั่นแหละค่ะทุกคนไปก่อนเลยนะคะ
อืม
อี พี นี้
Goodbye, my love.
Goodbye.
Goodbye everyone
Goodbye. Goodbye.
ใช้รถเขาเกลียดเขาไม่ใช่เหรอใช้รถแจ้เกลียดแจ้ไม่ใช่เหรอ
เคยพูดค่ะ
ก็ตะกี้ไงในคลิปอะ ยูบอกว่า I so bad อะ
No, who said that?
ทุกคนเคยได้ยินไหมคะอัดยายกินขนมยาย
Come get it now.